ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนหลักสี่ channel นะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่อง คนหลักสี่นะครับมีเหรียญที่ เป็นเหรียญชนิด1บาทนั่นเองนะครับที่ เรามีการเก็บสะสมกันนะครับว่านักสะสมมีการเก็บสะสมเหรียญแบบไหนนะครับเราไปติดตามรับชมเหรียญชนิด1บาททั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเป็นแค่ปีพศนะครับเอาแค่ปีพศที่ เราควรเก็บสะสมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเก็บสะสมอยู่ในณขณะนี้นะครับเกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมกับทางช่องได้เลยนะครับคนหลักสี่มีข้อมูลที่ หลายๆท่านนะครับอาจยังจะไม่รู้นะครับว่า เหรียญที่เรา ใช้จ่ายอยู่ทุกวันนะครับ ว่าเหรียญไหนนะครับมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับมีราคาไหมนะครับเหรียญแบบไหนที่จะ น่าที่จะเก็บสะสมไว้นะครับเราไปติดตาม ข้อมูลนะครับและก็การ ตรวจสอบเหรียญว่าเหรียญปีไหนที่ ควรเก็บละกันนะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เอาเป็นเหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับเหรียญปีพศ 2556 นะครับ ปี 56 นี่ ยังนะครับยังไม่มีการเก็บสะสมนะครับสำหรับเหรียญปี 56 นะครับ ก็ ผ่านไปนะครับผ่านไปเราก็แยกออกไปนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2530นะเป็นเหรียญองค์พ่อรอ9นะครับองค์พ่อรอ9สำหรับเหรียญปี 30 นะครับปี 30 ถ้าเจอนะครับแบบนี้เก็บเลยนะครับเก็บปี 30 ก็เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 8 ของเหรียญหายากชนิด 1 บาทนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 329,471,000 เหรียญนะครับณปัจจุบันนะครับถ้า ราคาที่มีการ ประกาศขายไว้นะครับไม่แน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมนะครับเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่8นะครับก็เก็บไว้ก่อนนะครับเหรียญนี้ก็แยกออกไปนะครับ เรามาดูเหรียญ นี้นะครับ ปีพ.ศ. 2544 นะครับสำหรับเหรียญปี 44 เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 10 นะครับของเหรียญหายากชนิด 1 บาท ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 385,140,000 เหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้เจอปี 44 นะฮะเก็บเลยครับเพื่อนๆนะครับ ไปเลยนะครับไปอย่างรวดเร็วดีกว่านะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2555 ก็ยังนะครับ สามารถเอาไปใช้จ่ายชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ปีพ.ศ. 2556 ไปแล้วนะครับ ไม่ต้องเก็บนะครับไม่ต้องเก็บเอาไปใช้จ่ายนะครับ ปี 39 นะครับถ้าเจอปี 39 เก็บนะครับเหรียญปี 39 แบบนี้นะครับติดอันดับที่ 3 ของเหรียญหายากนะครับชนิด 1 บาทมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 98,487,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้เก็บนะครับ แยกเลยนะครับอย่าปนกันนะอย่าปนกับเหรียญที่เราแยกออกไปนะครับ ปีพ.ศ. 2550 ก็ยังไม่มีติดอันดับนะครับก็นำไปใช้ปกตินะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2541 นะครับสำหรับเหรียญปี 41 นี้นะครับ ติดอันดับที่ 2 ของเหรียญหายากนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 25,252,000 เหรียญนะครับ เหรียญอันดับที่ 2 นะครับควรเก็บนะครับแบบนี้ครับปี 41 นะครับ มาดูเหรียญต่อไปเหรียญปีพ.ศ. 2546 นะครับสำหรับเหรียญปี 46 นี้ ติดอันดับที่ 6 ของเหรียญหายากนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 236,533,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้ เก็บนะครับเก็บนะครับ เหรียญปีพศอะไรเอ่ยเหรียญนี้เหรียญปีพศ 2550 ก็ยังนะครับก็แยกออกไปนะครับ เหรียญนี้ปีพศ 2549 ปี 49 ไม่ติดอันดับนะครับก็แยกออกไปนะครับ เหรียญนี้ปีพศ 2545 สำหรับเหรียญปี 45 นี้ติดอันดับที่ 7 ของเหรียญหายากนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่226,025,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปี 45 นะครับเหรียญนี้เก็บนะครับเก็บไว้ เหรียญต่อไปเหรียญปีพศอะไรนะครับปีพศ 2534 นะครับสำหรับเหรียญปี 34 ติดอันดับที่ 9 ของเหรียญหายากนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 329,946,380 เหรียญนะครับ เก็บนะครับเก็บ และเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับเหรียญนี้เหรียญปีพ.ศ. 2529 นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่1นะติดอันดับที่1ของเหรียญหายากชนิด1บาทนะครับ number one นะครับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่4,200,000 เหรียญนะครับ เหรียญอันดับที่1นี้ยิ่งเก็บเลยนะครับเหรียญแบบนี้ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญช่อฟ้าสั้นนะครับ ซึ่ง มีผลิต2บล็อกนะครับก็คือช่อฟ้ายาวด้วยนะครับ แต่ ช่อฟ้ายาวทางช่องยังไม่มีนะครับยังไม่มีให้มิตรรักนักสะสมได้รับชมนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับจะหามาให้ เพื่อนๆได้รับชมว่าช่อฟ้ายาวเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือการแยกนะครับ เหรียญนะครับที่ เป็นปีพศที่ควรเก็บนะนี่ปี36ปี36ก็เก็บนะครับ รวมอยู่ด้วยนะครับ ปี42ปี42ก็เป็นเหรียญที่ติดอันดับ4นะครับเหรียญนี้นะครับ เก็บนะครับเก็บเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นการตรวจสอบเหรียญที่ เราควรจะเก็บนะครับสะสมและ เก็บไว้เพื่อนะครับ ข้างหน้านะครับมีมูลค่าสูงแน่นอนนะครับแต่สำหรับเหรียญที่แยกออกไปนะครับก็สามารถที่จะไปใช้จ่าย ได้ตามปกติครับมีมูลค่าแค่1บาทนะครับแต่เหรียญที่คัดออกมาแล้วนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นในหน้าขณะนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีมูลค่าแน่นอนนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ติด1ใน10ของเหรียญหายากนะครับชนิด10บาท ครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้นะครับก็สามารถที่จะ ตรวจสอบนะครับ เหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเรามีเป็นเซตแบบนี้นะครับ เราสามารถนะครับที่จะ นำไปนะครับ ประมูลขายในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ ก็เป็นการหารายได้อย่างหนึ่งนะครับ การเพิ่มมูลค่าแล้วกันนะครับ ถ้าเหรียญที่เป็นชุดติด1ใน10ของเหรียญหายากนะครับจะมีการซื้อขายกันในเพจ Facebook นะครับก็นำไป ประมูลนะครับประมูลขาย เพจซื้อขายเหรียญนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ เข้าไปร่วมกลุ่มนะครับกับทาง เพจ Facebook ที่เขาเปิด ครับทางช่องก็เข้าไป ร่วมกลุ่มนะครับประมาณ20กว่ากลุ่มนะครับก็เข้าไปร่วมกับเขานะครับเพื่อ ประมูลขายแล้วก็ รับซื้อนะครับรับซื้อแข่งนะครับ ประมูลแข่ง ในการซื้อเหรียญนะครับซื้อเหรียญที่เราต้องการนะครับ กับทางแอดมินเพจนะครับที่เขาเปิดเพจไว้นะครับ เราก็ทำตามกฎเขานะครับ ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่ทางช่องคนหลักสี่นะครับ ได้แนะนำให้เพื่อนๆนะครับที่อยากขายเหรียญนะครับ เข้าไป ร่วมกลุ่มนะครับในเพจ Facebook นะครับชัดเจนนะครับ หลายๆท่านอาจจะ เข้าใจว่าทางช่องคนหลักสี่รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่ใช่นะไม่ใช่ร้านรับซื้อนะครับ ช่องคนหลักสี่เป็นแค่ ช่องที่ให้ข้อมูลเหรียญนะครับ และ รายละเอียดเหรียญที่ ได้ไปศึกษานะครับ ได้เข้าไปศึกษาในหลาย ๆ แหล่งนะครับ ก็เลยนำมาพูดมาคุยมา เขาเรียกว่าแบ่งปันแล้วกันนะครับ แบ่งปันประสบการณ์นะครับที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปีพศไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็มีข้อมูลเหรียญนะครับ ชนิด 1 บาทนะครับ ที่ควรเก็บสะสมมาฝากพี่ๆเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับและ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝาก กดติดตามกับทางช่องนะครับ เพื่อ รับข้อมูลนะครับที่ทางช่องได้นำมานะครับ หากมีอะไรที่ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในณที่นี้นะครับ ก็ทางช่องก็ขอ จบการรีวิวนะครับเหรียญชนิด1บาทไว้เพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ